ชาวพิจิกต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือว่าความรักในทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าความเป็นตัวตนของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้คุณ ต้องใช้ความ คือมันเหมือนกับ ถ้า ถ้าให้เทียบนะคะนะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ความมั่นใจ ดึงเอาความมั่นใจของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ต้องกล้าแสดงออก กล้าที่จะ ทำอะไรบางอย่างแบบกล้าที่จะกล้าที่จะก้าวออกมาจากพื้นที่เดิม หรือว่าต้องมีความมั่นใจอย่างเช่นในการพรีเซนต์การนำเสนองาน หรือว่าต้องมีความมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าเราก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำเรื่องผิดพลาดมา หรือว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาแล้วกระทบกับความรู้สึกคุณทำให้คุณน่ะรู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่อย่างน้อยๆก็มีความมั่นใจมากกว่าเนี้ย มากกว่าตอนเนี้ย มากกว่าปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นน่ะก็เลยมองว่า เอ่อ ไพ่พลังงานความเป็นตัวตนน่ะ บอกว่า คือจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความมั่นใจนะคะ แต่ไพ่เนี่ยบอกว่าให้เหมือนกับ ให้เปล่งประกายอ่ะในแบบของคุณน่ะ เป็นแบบนั้นน่ะ นัทขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าโดนหลอกมา หรือว่าโดนทำอะไรบางอย่างที่ทำให้สูญเสียความมั่นใจ คือสิ่งที่ทำ สิ่งที่คุณเคยผิดพลาดมา มันเกิดมาจากตัวคุณเอง แล้วก็โดนหลอกด้วยอะไรเงี้ย จากการตัดสินใจ มันก็เลยทำให้ตัวคุณอะรู้สึกว่า เอิ่ม รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะทำอะไร หรือว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรเลย เพราะว่ากลัวว่ามันผิดพลาดอีก แต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ สำหรับชาวพิจิกเนี่ย ต้องบอกว่า ทุกการผิดพลาดอะมันคือการเรียนรู้และการเติบโต ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผิดพลาดอะไรเลยอะคุณก็จะไม่เรียนรู้อะไรอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะอยู่กับที่ ซึ่งในตัวไพ่เนี่ยบอกว่า เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วอะไอความผิดพลาดของคุณอะมันเกิดมาจากอารมณ์คุณด้วยหนึ่ง ส่วนอันที่สองอะก็คือการ การ การโดน บางทีมันอาจจะเป็นการปั่น การโดนหลอก การปั่นอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าให้คุณน่ะเหมือนกับปลดล็อกตรงเนี้ย แล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ แล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะคือคุณในเวอร์ชั่นที่แบบดีที่สุด เอ่อ จากในตัวไพ่สามใบแรกที่ขึ้นมา ตัวกินนารีอ่ะมันคือการที่จะต้อง จะต้องเริ่มใหม่ด้วยตัวเองอ่ะคือจะต้องทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองอะค่ะมันถึงจะสามารถก้าวข้ามผ่านจุดตรงนี้ไปได้อ่ะมันเป็น feel นี้นะคะหรือว่าจากไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมาก็คือเอ่อทศกัณฐ์เนี่ยไปชิงกรุงลงกานะคะมันก็เกิดมาจากการที่ทศกัณฐ์ต้องแบบเหาะเหินเดินอากาศแล้วก็ต้องรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะไปต่อสู้ ต่างๆแบบนั้นนะคะ เออดังนั้นนะก็เลยมองว่าคุณอาจจะต้องมีการ active หรือว่ามี movement ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากเรื่องที่คุณเคยผิดพลาดมาก่อน อืมนะคะ ตัวอย่างเช่น เอ่อคุณตัดสินใจในเรื่องของการทำงานว่าเฮ้ยงานนี้มันน่าจะดีถ้าเกิดทำแบบนี้ แต่ผลออกมาแล้วว่ามันไม่ work อ่ะ มันก็เลยทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจไป แต่ในตัวไพ่บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ให้ถึงแม้ว่าจะสูญเสียไปในเรื่องในเหตุผลกลใดก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้เอาไว้ว่าว่าคุณน่ะ ต้อง ต้องอย่าให้ตัวเองจมอ่ะเอออย่าให้ตัวเองจมหรือว่าอย่าให้ตัวเองหายไปอ่ะต้องเป็นประกายออกมาอะไรแบบเนี้ยมันเป็น feel เนี้ยนะคะสำหรับเอ่อชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ขอดูในเรื่องของการเงินกับการนั้นไม่เข้าใจว่านะอธิบายเข้าใจไหมอ่ะยังไงชาวพิจิกช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ สำหรับใน part ของความเป็นตัวตนของคุณน่ะ การเงินค่ะ อ่าคือ ช่วงกันยายนนะให้ระมัดระวังคุณอาจจะโดนหลอกนะคะหรือว่าอ่ะโดน call center นะคะ แต่ช่วงนี้มันเบาๆหน่อยเนาะหรือว่าโดนหลอกนะคะ ให้ทำนู่นทำนี่ให้อะไรเงี้ยสังเกตว่าไพ่การเงินใบเนี้ยกับไพ่กินรีอะคล้ายกันตรงที่ว่าคุณต้องเปิดตัวเองออกมาคุณต้องโชว์คุณต้องคือคือคุณมีของดีอะคุณต้องโชว์คุณจะเก็บเอาไว้เงียบๆคนเดียวอะมันไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดอะเกิดขึ้นบ้างหรือว่าคุณอาจจะโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรสมมติทำงานมาดีมากแล้วโดนเจ้านายเอาผลงานไปหรือว่าเดินเพื่อนร่วมงานเอาผลงานไปเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแต่คุณก็ต้องยืนหยัดกับมันอะเราก็ต้องทำแบบเนี้ยต่อไปอย่าไปคิดว่าเฮ้ยต่อไปฉันไม่ทำแล้วฉันท้อเพราะฉันโดนเอารัดเอาเปรียบอย่าไปคิดแบบนั้นเอออันนี้คือสิ่งที่ไพ่อะ พยายามที่จะบอก การงานค่ะ เงินกับงานอ่ะเป็นของคู่กันนะคะคือสำหรับการงานใน part เนี้ยมันคือต้องสู้สู้เพื่ออะไรเพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักสู้เพื่อความสุข ของคุณในอนาคตแล้วก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณน่ะเนื้อหอมมากนะคะมีเสน่ห์ในเรื่องของงานนะหมายถึงว่ามีคนเขาสนใจมีคนเขาแบบเขาชอบสไตล์ของคุณน่ะเออดังนั้นน่ะต้องแบบต้องโชว์เยอะๆอ่ะต้องโชว์มันเหมือนกับสมมุติถ้าเกิดคุณวาดรูปรูปหนึ่งรูปเนี้ยมันเป็น masterpiece ของคุณเลยอ่ะแล้ว แต่คุณไม่ไม่มีโอกาสที่จะเอารูปรูปนี้ไปให้สาธารณชนได้เห็นนะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้เห็นนะเขาอาจจะชอบเขาอาจจะแบบเฮ้ยว้าวใช้เทคนิคอันนั้นอันนี้หรืออะไรอย่างนั้นนะนั่นแหละดังนั้นต้องเอารูปรูปนี้ออกมาสู่สาธารณชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หมายความว่าใน part ของการเงินการงานสมมุติถ้าเกิดคุณขายของคุณมีผลิตภัณฑ์ที่ดีอ่ะ คุณก็ควรจะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ของชิ้นเนี้ยมัน มันมีคนเห็นน่ะ ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เช่นเดียวกันก็เกี่ยวพันกับเรื่องของเอ่อความสามารถของคุณนะคะเหมือนกัน นะคะเป็น feel นี้โดยรวมแล้วนะคะการเงินนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ให้ระมัดระวังนั่นแหละการโดนการหรือว่าการ ตัดสินใจว่าจะจ่ายเท่านี้แต่ว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาให้ไม่ไม่ได้ตามที่ตกลงเอาไว้แบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเป็นเป็น feel แบบการโดนหลอกหรือว่าการโดนเอาเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรเงี้ยนะคะในเรื่องของการเงิน แต่คุณก็ยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคอยให้คนคอยให้การช่วยเหลือนะคะคอยสนับสนุน support คอยป้อนป้อนงานป้อนเงินให้กับคุณดังนั้นไม่เป็นไรเรื่องไหนมันผ่านไปแล้วนะคะเริ่มต้นใหม่แล้วก็อย่ามาอย่าหมดความมั่นใจในตัวเองอืม แล้วก็สำหรับไอ้เรื่องโดนหลอกเนี่ยถ้าแก้ได้ฟ้องได้ฟ้องหรืออะไรแบบนั้นนะคืออย่าอย่าให้มันเป็นการโดนเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปทำอะไรได้ทำประมาณนี้หรือถ้าคุณอะอยากจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะโดนเอารัดเอาเปรียบอีกแล้วอะฉันก็ต้องสู้คนขึ้นมาก็คือเหมือนกับโชว์ความแข็งแกร่งโชว์ศักยภาพในตัวเองอะขึ้นมาให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเราก็ไม่ใช่คนหลอกง่ายนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะอืม ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักกันค่ะ ความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสด อุ้ยคนโสดมองว่าตอนเนี้ยคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครหรือแบบคุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากฉันอยากจะมีใครนะตอนเนี้ยคือขอพักก่อนเนี่ย อู้แต่ไพ่พระแม่ลักษมีดีนะเนี่ยสามารถไปขอพรกับพระแม่ลักษมีได้นะคะ เรื่องของความรักนะ ไพ่ใบนี้ไม่ได้ไม่ใช่พระแม่ลักษมีนะคะแต่ว่านัดอะเอ่อให้ยกเป็นตัวแทนของพระแม่ลักษมีนะคะ อืมคือ ยังไม่พร้อม ที่จะมีใคร เออ แต่ไพ่แต่ไพ่พระแม่ลักษมีมาหมายความว่าอาจจะมีคนเข้ามาแหละแต่คุณไม่พร้อมที่จะเปิดใจเท่านั้นเอง เรามาดูคนคุยกันค่ะ สำหรับคนคุยกันก่อนที่จะไปเปิดหรือว่าอธิบายในความสัมพันธ์ของคนคุยกันนะคะก็ต้องนี่ค่ะใครที่อยากได้ต้นไม้นะคะประดับตกแต่งนะคะก็สามารถกดเข้าไปที่ตะกร้าได้มีหลายสีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชมพูม่วงฟ้าแดงนะคะก็สามารถเลือกได้ราคาไม่แพงเลยนะคะแล้วก็ สำหรับใครนะคะที่อยากพีระมิดมีพีระมิดนะคะหรือว่าหินคริสตัลนะคะไปประดับตกแต่งนะคะก็สามารถเลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งได้อ่ามีขายของนิดนึงนะคะโอเคทีนี้เรามา ดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่เป็นคนคุยกัน คนคุยกันน่ะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลาของความคลั่งรักอะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราจะเอาความคลั่งรักความหลงตรงนี้เป็นความรู้สึกที่แท้จริงก็คือเป็นความรักความชอบที่แท้จริงอะได้ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วก็ตัวเขาด้วยเพราะดูเหมือนว่าคือมันมีความต่างกันกับเรากับเขาอะพอสมควรเลยทีเดียวมันก็เลยเป็นฟีลแบบคุยคนละภาษานะคะ นะคะก็จะเป็นการคุยกันคนละภาษาดังนั้นนะมันจะปรับจูนเข้าหากันน่ะได้มากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความพยายามพยายามของตัวคุณและเขามีความพยายามกันอยู่นะคือรู้รู้รู้นะว่าเรากับเขาต่างกันมากอะแต่เราก็อยากจะ อยากจะปรับให้เข้าหากันให้ได้อะเพราะอะไรเพราะความคลั่งรักเพราะความเพราะความหลงเป็นทุนเดิมนะคะเป็นแรงขับเคลื่อน พยายามคุยกันทุกวันนะคะจากไพ่ใบนี้เพราะถ้าเกิดว่าเรื่องอะไรบางอย่างหรือความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อ่ะยิ่งคุยกันเยอะๆยิ่งอยู่ด้วยกันเยอะๆหรือว่าคุยกันทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้มีความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วดูเหมือนว่าคุณกับเขาก็พยายามนะ พยายามที่จะเข้าหากันค่ะ คนที่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยานะคะช่วงนี้ค่อนข้างคือไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะในด้านของความสัมพันธ์น่ะก็มองว่าเอ่อรักกันดีค่ะแล้วก็เวลามีเรื่องอะไรก็จะพูดแบบตรงไปตรงมานะคะ เอ่อช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะเอ่อติดริมน้ำนะคะบริเวณริมน้ำอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันถามว่าขอเรื่องอะไรก็คือเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะขอให้แบบมีเงินได้ใช้แต่แต่นั้นมองว่ากับความสัมพันธ์แบบนี้มันเหมือนกับ พอพูดถึงคู่รักอะแล้วมันมีไพ่ใบเดียวเดียวเดียวอะมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเยอะๆอะแล้วอันเนี้ยแทบจะทุกทุกใบเลยอะมันหมายถึงต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตกันมากกว่าแล้วก็เผลอๆอันในเรื่องของเงินอะคือแยกกระเป๋ากันใช้ด้วย เปิดอีกหนึ่งใบนะถ้าเกิดว่า เปิดไพ่อีกหนึ่งใบนะคะถ้าเกิดว่า ยังขึ้นมาเดี่ยวๆก็อาจจะต้องอ่านี่ค่ะไพ่สุดท้ายขึ้นมาแล้วเป็นความเป็นคู่กันอะไรเงี้ยแต่นั้นมองว่าคุณกับเขาอะเป็น feel เป็น feel คุยกันแบบเป็นเพื่อนมากกว่าการที่จะมารักคุยกันแบบคนรัก ซึ่งซึ่งมองว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนน่ะก็ มันมีโอกาสมันมันมันสามารถเอ่อ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้นะคะ อืมถ้ามีเรื่องอะไรก็จะคุยกันแบบเพื่อนแล้วก็คุยกันแบบเปิดเผยแต่ส่วนใหญ่แล้วอะบางทีอะงานเขางานเราอะมันไม่สามารถช่วยเหลือแล้วก็ support กันได้ดังนั้นมันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมือนคู่อื่นๆที่แบบหุ้ยเขาช่วยกันเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนั้นอะมันไม่ใช่สำหรับคู่คุณนะตอนเนี้ยในช่วงของเดือนกันยามันเหมือนต่างคนต่างทำงานต่างคนต่าง รับผิดชอบในพื้นที่ของตัวเองในส่วนของตัวเองนะคะ โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะก็ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ คอมเมนต์รับพลังงานกันไปแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะสวัสดีค่ะ